เพราะว่ามันไม่ได้ใช้หมูป่า
สตอเนี่ยหายากมากเลยสตอเนี่ย ที่ไหนอะ
ทักทายด้านซ้ายมือของไข่มุกด้วยนะคะทักทายด้วยนะคะ วันนี้อยู่ด้วยกันนะ
ที่ไหนก็มี
อยู่อย่างนั้นทั้งคน
เท่าไร พอนานไป เลยจืดจางลงที
อันนี้จะเป็นบัตรนะครับเป็นผู้จัดการร้านยักษ์ใหญ่แดนใต้ครับ ร้านของเราเกิดขึ้นมาด้วยการรีโนเวทร้าน แล้วทำมาขึ้นคนใต้ที่คิดถึงบ้านนะครับ ที่จังหวัดชลบุรียังไม่เคยมีเลย ตอนนี้เราสร้างขึ้นมาให้แล้ว จะเป็นร้านอาหารนะครับ ที่มีการแสดงบนเวทีครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
ความเป็นมาของร้านเราอยากให้เล่าถึงความเป็นมาของ
ความเป็นมาใช่ไหมครับความเป็นมาก็คืออยากให้รู้ว่า คนใต้ที่แท้จริงครับ ก็คือมีการอาหารใต้รสที่รสจัดจ้านเลยครับ ที่สร้างขึ้นมาให้ อันนี้คือเน้นย้ำเป็นของ คนใต้เลยครับ
ตรงนี้ค่ะคือความพิเศษของมันคืออะไรอยากให้ขยายความให้ฟังหน่อย
ความพิเศษของมัน
ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือดนตรีของเราแตกต่างจากที่อื่น
ก็คือความพิเศษนะครับ จะเป็นอาหารใต้ที่รสจัดจ้าน แล้วก็จะเป็นดนตรีใต้ ดนตรีเพื่อชีวิตเก่าๆ แล้วก็เป็นสตริง 90 และยังมีปิดท้ายด้วยลูกทุ่งสนุกสนุกครับ
ค่ะการแต่งร้านเราแต่งแนวไหน
เป็นแบบไม้ที่ คลาสสิกเลยครับ
ลูกค้าเหรอคะเราเน้นลูกค้ากลุ่มไหน
ลูกค้าตอนนี้นะครับเป็นกลุ่มเป็นลูกค้าคนทำงานครับ แล้วก็ตามพี่ๆบริษัทนี่ฮะ
ตอนนี้ในช่วงเปิดร้านเราได้จัดโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้าไหมคะ
โปรโมชั่นนะครับ
เซตเมนูอาหาร
เป็นเซตเมนูอาหารครับ มีด้วยกัน 4 เซตนะครับ
นั้นอยากให้แนะนำถ้ามาที่ร้านเราสิ่งที่ต้องสั่งที่ต้องมาและต้องลองคืออะไร
ถ้าที่มานี่นะครับ ที่เป็นอยากให้ลองเลยเป็น signature ร้านครับ ก็จะเป็นซุปใบเหลียงต้มกะทิกุ้งย่างครับ แล้วก็จะเป็นแกงคั่วนะครับ แกงคั่วกระดูกอ่อนครับ แล้วมีปลากระพงลงใต้ครับ แล้วก็น้ำพริกปลาแซลมอนครับ ยังมีข้าวไตปลาแห้งด้วยครับ ร้านของเราจะมีคอนเสิร์ตนะครับ อย่างเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะมีด้วยกัน 9 คอนเสิร์ตด้วยกันครับ จะเริ่มต้นวันที่ 7 ครับ 7 พฤศจิกาจะเป็นวงพัทลุงครับ ต่อมาเป็นแกนออเปนิ่งครับ เป็นคาราบาวนายแอดนะครับ มาแบบเป็นวงเลยครับ ต่อมาด้วยวงวันที่ 14 แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์แล้วตามมาติดคือมาริฮวาน่าครับ มาริฮวาน่าแล้วก็ ปูพงศิษฐ์ครับ วันที่ 20
ติดต่อจองบัตร
ติดต่อจองบัตรนะครับ
LINE @ยักษ์ใหญ่_TN ได้เลยค่ะ
อยากให้บอกว่าร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงและสถานที่ร้านอยู่ตรงไหน
ตอนนี้นะครับ ร้านเปิดอยู่ที่ 5 โมงเย็นครับ ปิดตี 2ครับ ร้านอยู่ที่ชัยพรวิถีนะครับ
ใช่เข้าซอยชัยพรวิถี 15 ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าจะมาทางนาเกลือก็เข้าตรงประปานะคะจอดอยู่สะพานข้ามหนองปลือค่ะ
ตรงเข้ามา ใช่ครับ
สุดท้ายขอให้ฝากถึงร้านเราให้กับคนชมค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับ ขอฝากร้านยักษ์ใหญ่แดนใต้นะครับ ให้ ทุกคนได้มาลองนะครับ เป็นการมาชิมอาหารใต้ การมาฟังดนตรีสดที่ดีนะครับ ขอฝากร้านครับ
ฝากเพจด้วยนะคะ เพจร้านยักษ์ใหญ่แดนใต้ by TN ค่ะ ช่องทางติดต่อ Line @ยักษ์ใหญ่_tn ค่ะ